ทุกสายตาจับจ้องไปยังห้วงน้ำวน กลางสมุทรที่กำลังเผยพลังลึกลับซ่อนเร้น ท่ามกลางเสียงครวญครางของพญานาควาสุกรี ที่ขดร่างพันรอบภูเขามันทระ พลังมหาศาลจากการกวนเกษียรสมุทรก่อให้เกิดแสงเจิดจ้าและเงาดำปะทะกันไม่หยุดหย่อน และจากเงานั้นเกิดการประทุของพลังมืดที่ไม่เคยมีมาก่อน เงาร่างสูงใหญ่ค่อยๆก่อรูปขึ้นจากควันและประกายไฟ ราวกับความฝันอันวิปริต มันคืออสูรผู้ถือกำเนิดจากเงามายา ร่างกายมหึมาสูงตระหง่าน ผิวกายสีดำดุจเงาราตรี ดวงตาเปล่งประกายแดงเข้มราวกับเปลวไฟในเหวลึก ทุกก้าวย่างสะเทือนผืนฟ้า มวลอสูรและเทพทั้งหลายต่างผงะถอย ทว่าเขาหัวเราะก้อง แววตาเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานต่อสิ่งหนึ่ง นั่นคือน้ำอมฤตแห่งความเป็นอมตะ ด้วยความเจ้าเล่ห์เขาแอบสอดร่างเข้าในหมู่เทพ เหลียมเมือดกลืนกินความระแวดระวังของผู้ใด เขาแปลงกายแต่งองค์ทรงเครื่องราวกับเทพผู้สูงศักดิ์ค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่แถวที่กำลังรอรับน้ำอมฤต เมื่อเหยือแก้วศักดิ์สิทธิ์ถูกส่งมาถึงมือ เขายกขึ้นจรดริมฝีปากทันที น้ำอมฤตที่ทรงประกายดุจเนื้อดาว ไหลเข้าสู่ลำคอ แต่ความลบนี้ไม่อาจรอดพ้นสายตาของพระสุริยันและพระจันทรา พวกเขารีบร้องต่อพระนารายณ์ผู้ทรงฤทธิ์ผู้ปกป้องความสมดุลของสากลจักรวาล พระนารายณ์ยกจักรสุทัศนะขึ้นเหนือพระเศียร แสงจักรพุ่งเจิดจ้าเฉือนผ่านท้องฟ้าเพียงชั่วพริบตา ร่างอสูรผู้กลืนอมฤตถูกฟันขาดออกจากกัน ครึ่งล่างร่วงลงสู่สมุทรพร้อมเสียงคำรามสะท้อนดังก้องไปทั่ว แต่เพราะอมฤตได้สัมผัสลำคอแล้ว ครึ่งบน